ให้ได้มากๆ เลยได้เห็นดีไซเนอร์ดังคุณ Kai ukas ค่ะ รับบทแม่ค้าจำเป็นขายกระเป๋านะคะ แล้วก็ประมูลราคากันแบบนี้ ทั้งหมดเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นงาน handmade จากกลุ่มผู้พิการค่ะ ของศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการ มีตั้งแต่กระเป๋าเสื้อผ้าของใช้ต่างๆนะคะ นอกจากมาช่วยขายแล้วดีไซเนอร์รุ่นใหญ่ก็มาช่วยให้คำแนะนำเรื่องการดีไซน์ด้วย ว่า pattern หรือว่าสีสันแบบไหนที่จะขายในตลาดได้ดี และที่สำคัญคือต้องแตกต่างในแบบของตัวเอง เป็นอีกงานใหญ่ที่ท้าทายนะคะ หลังจากได้รับตำแหน่งที่ปรึกษาเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเปราะบางและคนพิการค่ะ
ศิลปะที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนศิลปะจากจินตนาการของเขา ชิ้นต่อชิ้นอันต่ออันทำซ้ำแล้วก็ไม่เหมือนเขาเรียกเหมือนศิลปะเด็กอะค่ะ ถ้าศิลปินเขาจะเรียกศิลปะแบบ naive naive ก็คือแบบทำมาไม่มีแสงไม่มีเงาวาดมาจากใจเลยอะค่ะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับปรุงเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ให้โดนใจให้ hit the world แล้วตอนนี้
เรื่องดีไซน์ก็ต้องดูที่ต้องเน้นอีกอย่างก็คือการตลาดนะคะ ว่าหลังจากมีผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วจะเอาไปขายหรือว่าต่อยอดยังไง ก็เลยพาทีมนางแบบหน้าใหม่มาร่วมเดินแบบแล้วก็ present ผลิตภัณฑ์กันเต็มที่ค่ะ บอกว่าก็ต้องเริ่มจากกลุ่มคนรุ่นใหม่แบบนี้นี่แหละที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นที่รู้จักและไปไกล โดยเฉพาะในสื่อโซเชียล
รู้สึกว่าผลงานที่พี่ๆทำสวยมากเลยค่ะ พี่ๆน้องๆทำออกมาด้วยจินตนาการจิตใจหนูคิดว่ามันคือศิลปะอย่างหนึ่งที่หนูชอบเลยค่ะ
เพื่อจะสนับสนุนสินค้าของ กลุ่มเปราะบางนี้ก็จะได้ แชร์บน Facebook ได้หลายทีแล้วก็ แนะนำให้เพื่อนๆว่าโอเคที่นี่มีสินค้า handmade ของเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยกลุ่มจากกลุ่มเปราะบางค่ะ
ก่อนออกแบบตลาดต้องนำไม่ใช่ออกแบบนำตลาดแล้วนะพี่ไก่เอาตลาดนำก่อนในสื่อโซเชียลด้วยเพราะว่าน้องๆพวกนี้เขาเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เขาเรียนอินเตอร์กันหมดอย่างเงี้ยเขาก็สามารถทำให้ทุกคนรู้โลกก็รู้ใช่ไหมคะภาษาอังกฤษได้ภาษาไทยได้เขาก็พูดเชิญชวนให้ฝรั่งมาซื้อได้
หลังจากนี้พี่ไก่ ukas และทีมนางแบบจะลงพื้นที่ไปตามศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการทั่วประเทศนะคะ เข้าไปให้คำแนะนำด้านต่างๆ และหนึ่งในแผนก็คือการนำวัตถุดิบท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพิ่มมูลค่า เพื่อเตรียมต่อยอดลุยตลาดต่างประเทศต่อไปค่ะ